สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ Ant Feeder คนเลี้ยงมดนะครับ อี พี นี้จะเป็น <coughs> วิธีการสาธิตนะครับ <coughs> การทดลองของผมครั้งนี้ <coughs> เป็นการทดลองเกี่ยวกับมดหนามเกลี้ยงครับ บางคนเรียกว่าหนามเกลี้ยงดำ บางคนเรียกว่าหนามเกลี้ยงขาแดงแล้วแต่เลยครับ นะครับ แต่ผม เรียกหนามเกลี้ยงธรรมดาสั้นๆนะครับ <coughs> ตอนเนี้ย เมื่อเช้านี้ผมให้อาหารไปนะครับ ตอนนี้ตกเย็นผมต้องเอาออกครับ ไม่งั้นจะมีผลเสียต่อน้องครับ ทางโซน นี้นะครับจะเป็นตัวสลัดปีกแล้วนะครับ เมื่อเช้าให้อาหารยังไม่มีไข่นะครับ ผมขอเอามาเช็คนะครับ ต่อหน้าเลย หลังนี้ <coughs> หลังนี้ ไหนกล้องไม่โฟกัสเลย มีไข่ไหม กล้องไม่โฟกัสเลยขอโทษนะครับ เดี๋ยวขอเช็คก่อน ตัววิ่งไปวิ่งมา ไม่มีไข่นะครับ แต่ว่าน้ำผึ้งแห้งไป แล้วก็หนอนก็แห้ง แสดงว่ากินครับ โอเค บำรุงไว้ก่อน นะครับ ขออนุญาต ครับ เอาออกนะครับ <coughs> เอาเศษอาหารออกก่อนครับ ครับ แล้วก็ปิดเข้าที่ นะครับ ปิดเข้าที่ ไม่ไข่เนาะ พอดีซูมกับไฟเนาะ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ขอโทษนะครับ ไม่มีไข่ครับ ปิดเก็บนะครับ จะเก็บอย่างเงี้ยครับ สามคืนครับ คืนอาทิตย์ เดี๋ยวคืนนี้น้ำหนึ่ง เสาร์อาทิตย์ จันทร์ วันอังคารเปิดให้อาหารตอนเช้าครับ <coughs> เดี๋ยวเศษอาหารต้องเอาออกครับ รังต่อไป ครับลุ้นครับ ไข่ไหมนะ มีไหม น้ำผึ้งไม่หมด หนอนแห้ง กินไม่กินไม่รู้ครับ เครียดนิดนึง โอเค เป็นอันว่าต้องออก หรือผมใส่น้ำผึ้งเยอะไปนะครับ หลังเนี้ยผมขอโทษที ผมไม่ กล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสนะครับ เลี้ยงมดก็ต้องแบบนี้ครับ สองรังผ่านพ้นไม่ไข่นะครับ ไม่มีไข่ นี่ครับ <coughs> ของผมเมื่อเช้าผมเปิดดูก่อนให้อาหารมี มีไข่ใหม่หนึ่งตัว นะครับ ตัวนี้ มีสองห้อง ไข่ไหม ไม่ไข่นะครับ ไม่ไข่ไม่ไข่ อนุญาตนะครับ ต้องทำให้ไวครับขั้นตอนนี้ น้ำผึ้งแห้งนะครับกินอยู่ครับ กินอยู่ไม่กินไม่เป็นไรอีกสามคืนกินกันใหม่ ไม่กินก็ตายครับลดปริมาณ ผมมันเยอะ ถามว่าขายไหมผมไม่ขายนะครับที่นี่อยู่ในการทดลองของผม ถ้าไปขายนะครับถือว่าเอาเปรียบลูกค้าตายเลยครับ มดไม่ไข่แล้วทดลองจบแล้วมดไม่ไข่แล้วเราไปขายนี่ไม่มีจรรยาบรรณนะครับเสียคนไปเลยครับ นะครับ ไม่ขายไม่แบ่งใครทั้งนั้นครับ ต่อไป ไข่ไหมเอ่ย บำรุงไปแล้วไข่ไหมเนี่ย ไม่ไข่ครับหลังที่สี่ก็ไม่ไข่ นะครับไม่ไข่ ไม่ไข่เลย นะครับไม่เป็นไรครับ สี่หลังไม่ไข่ ครับปิดคืนที่เขาครับทำทุกอย่างให้ไว นะครับ ไม่ไข่ไข่สี่แล้วครับ ห้า มีไหม ไม่ไข่ครับห้าลังไม่ไข่เลย นะครับไม่ไข่เลย ออกมาแล้วนี่ รังนี้กินน้ำผึ้งแห้งเลยครับ น้ำผึ้งแห้งหนอนแห้งใช้ได้ครับ ถือว่าถือว่า ไม่ตายแน่นอน นะครับ แล้วเราก็ลุ้นต่อไปนะครับ อีกสามวันเปิดดูให้อาหารใหม่ครับ ถ้าเกิดมีไข่แล้วก็จะจะให้ถี่ขึ้นมาหน่อยนะครับ บำรุงเขาครับ ถ้าเกิดเขาหิวอาจจะฟาดไข่ตัวเอง อันนี้ ไข่ไหมเนี่ย ไม่ไข่ นะครับ ไม่ไข่นะครับ ไม่ไข่หนอน แห้งแต่น้ำผึ้งไม่แห้ง ครับ อาจจะเป็นการให้ที่เหลือเฟือให้เกินไปนะครับ หรือเขาเครียดไม่กินก็หลายประเด็นอยู่ครับ เจ็ด ไม่ไข่นะครับ ครั้งที่เจ็ดก็ไม่ไข่ นะครับ หลายปัจจัยครับ อาจจะบำรุงไม่พอหรือเขาไม่ผสมมานะครับ แต่เราต้อง เอาไว้ก่อนครับ เขายังไม่ตายครับ ให้โอกาสเขาครับ นะครับ มีอยู่นางหนึ่งในนี้ครับ ผมไม่รู้ว่า เป็นตัวไหนนะครับ ผม เช่าเออผม ซื้อต่อเข้ามานางเดี่ยวนะครับ สองร้อยห้าสิบ นะครับ นางเดี่ยว ครับมดหนามเกลี้ยงนี่เป็นอะไรที่ บีบหัวใจผมนะครับ ผมว่ามันยากอยู่ครับ มดอื่น ถ้าอยากเล่นเล่นมดอื่นเลยครับ หนามเกลี้ยงนางเดี่ยวนี่บีบหัวใจมากๆมันมีหลายกระแสนะครับ บอกว่ามันสลัดปีกตั้งแต่อยู่ในรังนะครับ มันไม่ใช่ว่าผสมแล้วสลัดนะครับ นะครับ บางคนผมเห็นวันนี้เขาเอามาโพสต์นะครับ มีตัวเดียว ได้มาตัวเดียวไข่เฉย ผมแล้ว รู้สึกอิจฉาตาร้อนตาคันเลยครับ ย้อนมองของเราไม่ไข่นะครับ มีแต่ขี้ฮะ มีแต่ขี้ครับ ไข่ไม่มี ไข่ไหมไม่ไข่เนาะ ไม่ใช่ไข่เนาะ โอเคไม่ได้ไข่ เอาอาหารออกครับ ไม่กินรอบนี้รอบหน้าต้องกิน นะครับ ปิดพื้นที่ครับ อันนี้เป็นการทดลองนะครับ เขาบอกว่าบางกระแสเขาบอกให้ยุงเป็นอาหารนะครับ ผมเคยให้ยุงไม่ได้ยุงไม่ยุบเลยครับ อาจจะเป็นความเครียดส่วนตัวของเขานะครับ เออ ไม่ไข่นะครับ ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยสิบ สิบไม่ไข่ เอา ไม่ไข่ก็ไม่ไข่ครับ เมื่อเช้าได้มาหนึ่งนางครับที่ไข่ คืนนี้นะครับ อาจจะเป็นผล นะครับ เอาไม่ไข่เก็บนะครับ มันมีหลายปัจจัยนะครับที่ จะทำให้มดไข่หรือไม่ไข่ เอาละครับสิบตัวผ่านนะครับ ไม่ไข่ อันนี้เป็น นางสลัดปีกแล้ว ไข่หรือเปล่า สิบเอ็ดตัว ไข่ไหมเนี่ย ไม่ไข่ โอเค ไม่ไข่ สิบเอ็ดก็ไม่ไข่ครับ โอ้โห สุดยอดจริงนะครับ ถ้าใครได้น้ำเกลี้ยง นางเดี่ยวนะครับ แล้วเอาไป แล้วมีไข่นะครับ ถือว่าคุณมีบุญมากๆเลยครับ นะครับ น้ำเกลี้ยงนางเดี่ยวนะครับ เซียนบางเซียนเขาไม่เล่นกันเลยนะครับ พวกน้ำเกลี้ยงเนี่ย เขาขายนางเดี่ยวกันเลยครับ เขาไม่เอามา เพราะให้มันเสียเวลาครับ ครับ แต่ผม ไม่ครับ เพราะว่านางเดี่ยวไม่เขาเอาไปแล้วไม่ไข่แล้วตายเนี่ยครับ เรารู้สึก ไม่ดีอ่ะ ครับ ผมไม่เคยปล่อยนางเดี่ยวมั้ง มีปล่อยให้กันเองนะครับ เพื่อนขอแบ่งนะครับ มีอยู่นางหนึ่ง แล้วก็มองเท่งไปแล้ว ตัวเดียวยังตายครับ ผมก็โอ้โห บางที หดหูแทนเหมือนกันครับ ไม่สลัดปีกนะครับ ไม่สลัดปีกแต่กินนะครับ กินเก่งด้วยตัวเนี้ย นะครับมันนักวิ่งมากนะครับไอ้มดพันเนี้ย ตอนเริ่มแรกๆนี่เขาวิ่งมากเลยครับแต่ตอนนี้เขารู้สึกหวงถิ่นแล้วครับเพราะเขาอยู่นานแล้ว ของผมนี่ตั้งแต่กลางเดือนนะครับตอนนี้สิ้นเดือนแล้วอ่ะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับประมาณเนี้ย ผมได้วันละสองนางสามนาง ต่างที่กันบ้างที่เดียวกันบ้าง ไม่มี ไม่ไข่ครับสิบสี่ผ่านไปยังไม่ไข่เลยครับ เสียใจจริง บีบหัวใจ บีบหัวใจคนเลี้ยงครับแล้วผมจะปิดไว้แบบนี้ครับสามวันเดี๋ยวลุ้นกันอีกที ในวันอะไรคืนเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารเช้าครับผมจะมาเปิดดูครับถ้าไข่เพิ่มก็เป็นบุญของเรา นะครับ กินแห้งเลยครับ เนี่ยครับกินจนแห้งเลยครับน้ำผึ้ง แต่ไม่ไข่ครับเพราะไม่สลัดปีกนะครับอาจไม่ผสมก็ได้ แต่ตัวผสมเอ่อตัวสลัดปีกก็ไม่แน่ครับเพราะมันมีกระแสข่าว เล่าลือกันว่าถึงแม้จะสลัดปีก แต่เขาอาจจะสลัดในรังเลยครับไม่จำเป็นต้องผสม นะครับ ผมก็อิจฉานะครับสำหรับหลายท่านที่มีเต็มหลอดนะครับ ของผมเป็นเป็นอย่างนี้ครับนางเดี่ยวครับผมได้แบบนี้ นะครับก็ นะครับห้าสิบห้าตัวนะครับมาพูดกัน ถึงเรื่อง <coughs> การดูแลนะครับหนามเกลี้ยงขาแดงเนี่ย นะครับเดี๋ยวตอนนี้ปิดก่อน นะครับผมมีอีกสามตัว นะครับ ตัวนี้ครับไข่รู้ว่าไข่ประมาณอาทิตย์หนึ่งละ นะครับ เขามีไข่อยู่ประมาณเก้าฟอง เนี่ยครับ กองมันเริ่มเลย อันนี้ประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับ คือ ให้อาหารรอบก่อนนู้นนะครับ เจอ อันนี้ก็ สามวันที่แล้ว พบเขาตอนไข่เม็ดเดียวนะครับ ตอนนี้เป็นสี่เม็ดแล้ว นะครับไข่มาสี่ฟองแล้ว นะครับ แล้วก็เมื่อเช้าก่อนให้อาหารเจ้าพวกนี้ครับ เปิดมาตอนแรกมีสิบหกครับ เจอรังนี้ไข่ก็เลยแยกออกมานะครับเพราะผมจะต้องบำรุงพิเศษครับสำหรับมดไข่ นะครับอันนี้มีสามฟอง นะครับก็ โอเคครับเนี่ยสิบ ที่มีอยู่ตอนนี้สิบแปดรัง สิบแปดนาง สิบแปดนางไข่สาม นะครับไข่สามไม่ไข่ สิบห้านะครับก็เป็นการทดลองนะครับ เอาละครับสำหรับท่านที่ติดตามดูจนจบนะครับ ก็ขอโทษนะครับภาพอาจจะมัวไปหน่อยอาจจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องครับก็ฟังแต่เสียงก็แล้วกันครับ ครับสาระที่ได้ก็โอเคครับ รวมลุ้นไปด้วยกัน นะครับ พยายามนะครับผมจะพยายามที่สุดนะครับ จนกว่าน้องเขาจะตายครับจะไม่นำออกมาจำหน่ายแจกนะครับ ครับก็ตามใดที่น้องเขายังสู้นะครับผมก็จะสู้นะครับเกือบเดือนแล้วครับเนี่ยครึ่งเดือนกว่าแล้ว นะครับเพิ่งได้สามนางที่ไข่ก็ขอบคุณครับสำหรับวิดีโอนี้ไม่มีอะไรเลยครับ กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นะครับ ผมจะลงเป็นวิทยาทานเฉยๆนะครับขอบคุณครับ นะครับเทปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบ